กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับรายการ wannabeFIFA กับผมมิสเตอร์จอนครับวันนี้ได้ผู้โชคดีมาแล้วนะครับก็จะมาเล่นกิจกรรมพี่ครับมีดีไก่ไหมครับนะโอ้แต่ดูทีมแล้วน่าจะโหดเอาเรื่องครับกติกาเหมือนเดิมครับสุ่มลีกเล่นนะชนะ2ใน3ให้ได้ครับถ้าหากว่าเสมอกันคนละเกมเนี่ยเกมที่3ก็ใช้ทีมตัวเองนะเพื่อความถนัดมาวัดกันเลยทีเดียวเชียวโอเคมาสุ่มลีกกันเลยดีกว่าครับไม่ต้องลีลามากมายครับพูดไปเนี่ยนะเปลืองน้ำลายเปล่าๆมาครับในเกมแรกจัดไป ยังไง ลีกไหนจัดมา สกอตแลนด์นะครับสกอตแลนด์นี้คิดถึงเซลติกเลยนะโอ้โหนี่ครับเดมเบเล่กองหน้าว่ะโอ้โหค่อนข้างน่าสนใจครับคนอื่นไม่รู้จักนะรู้จักคนเดียวเดมเบเล่นะครับ กองหน้าอายุน้อยดาวรุ่งเซลติกนะขอใช้แบบ 4-3-3 ดีกว่าครับ ตามความถนัด <laughs> จัดอัตโนมัติไป มาสำหรับเกมแรกครับเซลติกเจอกับทีมอะไรวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยเอาละครับสำหรับเซลติกก็บุกจากซ้ายไปขวานะครับ มา เริ่มเลย บอกตามตรงว่าไม่รู้จักนักเตะทีมนี้ดีพอครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นได้แค่ไหนนะ เอาไงอะ มาวะ โยนมาโอเค ไหวไหว อุ้ย ชิบหายแล้ว ยังไงโอ้โห ปั่นยังสวย ฮาเยส <laughs> ทั้งฮาทั้งเยสนะครับโอ้โหแบบนี้ แย่ครับ เกมไว8 นาทีเท่านั้นเอง 1-0 มา ไป จ่ายมาอ้าว สวยครับผมสวยดิครับโอ้โห เส้นทางสดใสรอเราอยู่นะครับเมื่อกี้ <laughs> กำลังคิดว่าจะออกไปอีกดีไหมนะ สุดท้ายก็ได้จังหวะช่องพอดีนะครับต่อในครึ่งหลังครับเสมอกันอยู่ 1-1 ตอนนี้ก็ค่อนข้าง ตึงนะผมว่า ไม่ธรรมดาครับคนนี้น่าจะเก่ง พอตัวเลย แบบ ส่งรอบคอบมากโยนครับจังหวะนี้เดมเบเล่ เหมือนจะได้นะ โดนฉกจนได้ครับ อุ้ย อู้เหวอว่ะกองหลังเหวอ โอ้โห ได้อยู่ เคลียร์ เดี๋ยว ไม่ปลอดภัย อย่างเซฟ อย่างเซฟมาเปิดมุม พร้อมเลยโอ้โค้งโอ้โหได้อยู่ เปิดอย่างโค้งเลย โอ้ย โอเคครับ โอ้เขาใจเย็นมากนะ เหมือน หาจังหวะ ที่แบบผมเผลอให้ได้อ่ะอุ้ย ใจเย็นจนผมเก่งหมดแล้ว โอ้โห ค่อยๆไปครับ รีบไม่ได้วันนี้รอบคอบ เกือบ ไป ไป โอ้ ได้เฉยเดมเบเล่ว่ะ นึกว่าล้ำหน้า โอ้โหนี่เมื่อกี้ผมแบบจ่ายไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจนะครับเอาว่ะสวนว่ะ มา อุ้ย รูนี่เหรอ โอ้เอาว่ะ90 นาที ติดเซฟออกอย่างนี้ ไม่ ลุยกันต่อครับต่อเวลาพิเศษ สกอร์ก็ 2-2 อย่างที่เห็นกัน โอ้โหความอึดจะหมดแล้วตัวนี้ เดมเบเล่เหมือนจะรอเอาบอลอยู่ครับ แหมไล่จังเลย โอ้โหคุมเข้มมากคุมเข้มจริงๆ สวนมาแล้วครับ โยนมา เอาวะ เก็บไม่ได้วะ อุ้ย เอ้าชิบหายแล้ว ได้อยู่ เดมเบเล่ครับ โอ้โหจ่ายไม่เฉียบเท่าไหร่ เอ้าหมดเวลาครับต้องตัดสินกันที่จุดโทษครับในลูกแรก ขอเป็น ซ้ายเลยกันครับ มา เฮ้ย ได้ว่ะ ชิบหายแล้วครับ <laughs> ลูกแรกก็ไม่เข้าซะแล้ว มา โอ้โหนึกว่าซ้าย นึกว่าจะตาม ตรงกลางซะงั้นนะ เดมเบเล่ครับ ขอซ้ายอีกที เฮ้ย แรงไปเหรอใช่เหรอ โอ้โห สองลูก โอ้นึกว่าตรงกลาง นึกว่าจะแบบ ยิงเปี้ยงตรงกลางอีก มาครับ แสกหน้าโอ้ว่ะ เอาว่ะไม่ยืนดักก็บุญแล้วครับ <laughs> มา อ้ายขวาว่ะ ได้อยู่นะ แต่เรายังตามเขาอยู่นะฮะ ซ้ายเลยกันครับ ซ้ายโอเค ซ้ายทะลวงไส้ <laughs> ต้องเซฟให้ได้ครับลูกนี้ ต้องเซฟให้ได้นะ โอ้ ชนคาน ชนคานครับ ขวาไป โอ้โห ชนเสาในดีนะฮะเข้า มาครับลูกนี้อาจจะตัดสิน โอ้ ชนคาน ชนคาน โอ้โคตรโชคดี เรียกว่ามากับดวงชัดๆชนะไปได้ในเกมแรกครับผมสำหรับลีกสกอตแลนด์ครับแบบฟุกๆโอ้โหถือว่าดวงยังดีฮะโอ้โหฮาเยสนี่ Man of the Match เลยทีเดียวมาลีกที่2พร้อมแล้วก็ลุยเลยดีกว่าครับไป ยังไงใครดีลีกไหน ตุรกีรู้สึกเคยเล่นไปแล้วนะฮะตุรกีก็ไม่ค่อยรู้จักนะว่าทีมไหนดีนะครับเฮ้ย เอโต้ว่ะซามูเอลเอโต้ อันนี้เข้ามาเล่นลีกตุรกีแล้วเนี่ยก็ขอเลือกทีมนี้แล้วกันครับนะเพราะว่าเหตุผลก็คือมีเอโต้ครับ <laughs> ก็เคยอยู่บาร์เซโลนาด้วยนะสำหรับเรื่องของชื่อทีมนะครับ2ทีมนี้ผมไม่รู้จักเลยนะเรียกได้ว่าตุรกีไม่ได้ดูนะสำหรับแผนเนี่ยขอ 4-2-2 แล้วกันนะ เบื่อ 4-3 แล้วเดี๋ยวก่อนกองหน้าใครวะเนี่ยเอาเอโต้ผมมา โอเคเอาละครับในรอบที่2นี้ลีกตุรกีครับก็ลุยครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะชนะผมเพื่อที่จะไปสู่เกมที่3ได้หรือเปล่าเนี่ยหรือจะเอาไปแค่90 ทูครับ <laughs> มาครับในเกมที่2ฮะบุกจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมครับสำหรับผมก็ ทีมเสื้อแดงนะ ยังไง โอ้โห มาเข้มจริงๆเลยดุจริงๆเลย จะดุไปไหนเนี่ย โอ้โหโยนเลยครับมาว่ะ มา โอ้ โห เข้าไปเลยเหรอ7 นาทีเนี่ยนะ แล้วโยนไปโยนมาโหม่งเข้าซะงั้น ดูครับ โอ้โห Amazing จริงๆนะ <laughs> มาอีกแล้วว่ะ มาอีกแล้วว่ะ มาอีกแล้วเหรอ ยังไงดีล่ะ ฮะ เชิงเยอะมากเชิงเยอะจังเลย ฉันเชิงมีว่ะ ปั่นโอ้โห ไม่ออกแนวปั่นนะออกแนว ยิงตรงๆเนี่ย โอ้โหนี่ก็ตามจังเลยตามจังเลย แน่ไม่ได้อีก โอ้โหผ่านบอลให้เพื่อนยากมาก อะไรจะขนาดนั้นเฮ้ย ไปครับ อ๋อหมดครึ่งแรกครับ 1-0 ยังไม่ทันจะตีเสมอได้เลยนะไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวจริงๆขอกลับมาใช้ 4-3-3 เหมือนเดิมเลยกันครับเผื่ออะไรจะดีขึ้นนะ โอเคโต้ตรงกลางซ้ายขวา โอ้โหมึงยืนผิดตำแหน่งกันไหมเนี่ย ก็น่าจะประมาณนี้ มา 4-3-3 เผื่อว่าจะกลับมาได้ครับ แล้วก็ปิดบัญชี แน่เอาเว้ยได้อยู่ นึกว่าจะไม่ได้แล้วเห็นวิ่งไม่ทัน ใจเย็น ใจเย็นจอน นายทำได้เพื่อน นายทำได้โอ้โหเซฟแบบลีลา นะแดกขาดแล้วเกิดลีลาเนี่ย เปิดไป มีเอาโกออกมาด้วยแม่นะครับ มาว่ะ การที่เขาต่อบอลแบบนี้เนี่ยมัน รู้สึกเสียวสันหลังยังไงก็ไม่รู้ รู้สึกว่าต้องโดนอ่ะ รู้สึกว่าต้องโดนเนี่ย ขอตีเสมอสักลูกหนึ่งเนี่ยจะดีใจมากเลย มาว่ะ โอ้โห โคตรปาฏิหาริย์เซฟได้ไงวะ ยังมีกระจิกกระใจจะเซฟอยู่นะครับ นี่ไง โอ้โห กองหลังระดับพรีเมียม ตอนนี้ผมสัมผัสได้ถึงไม่สัมผัสแล้ว <laughs> ไม่สัมผัสได้แล้ว กำลังจะโม้เลย ถอยถอยพี่จะเดิน ล่างว่าง ล่างว่าง โอ้ความอึดน่าสงสาร โอ้ เหมือนจะดีเว้ยแต่มันติดติดขัดขัดตลอดเลย เวลา3 นาที ต้องเร่งแล้วว่ะ ไป วิ่งดิครับ วิ่งครับ วิ่งครับผม ชนซะได้ โอ้โหไปจะประกันทำไมนะเฮ้ย 1-0 หัวร้อนจัด ก็เสมอกันคนละ1เกมครับต้องมีเกมที่3นะมาครับสำหรับเกมที่3ก็จะเป็นการใช้ทีมของตัวเองนะครับเพื่อความถนัดนะนี่ก็โอ้โห ทีมของน้องอรุณโลโซนะครับ ดูไว้ยอกโค เนี่ยฮะ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว ถือว่าน่ากลัวครับ ส่วนผมนี่ครับ ประมาณนี้เบิร์กแคมป์กิสมันกาก้า อะไรประมาณนี้ครับมาอันนี้คือเป็นแผนที่เล่นมาสักพักแล้วนะอาราบาน่าจะไว้ใจได้มากกว่านะครับ เดี๋ยวเอากิสมันมายืนแทนกาก้าดีกว่าครับกาก้ายืน LF น่าจะไว้ใจได้มากกว่านะ แล้วก็โซเลส แทนเบิร์กแคมป์ไปเลยครับ นะบอกเลยว่าหาช่องดีมาก โอเคน่าจะประมาณนี้เอาละครับในศึกตัดสินรอบที่3ครับณสนามโอลด์แทฟฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็น เรียกได้ว่าเจ้าบ้านนะครับ <laughs> มีม้าตกด้วยนะ frame rate ตกนิดนึงนะครับขออภัยด้วยแล้วกัน มา ถ้าหากว่าชนะเนี่ยก็เอาไอดีฟูบาซ่าไปเลยนะครับ มูลค่าพันกว่าล้าน ถ้าแพ้ก็90ถูไปครับ มา ขอใช้เป็นแท็กติกที่ผมใช้ในการ stream สดอยู่บ่อยๆครั้งนะครับถ้าหากว่าใครอยากจะได้แท็กติกก็ลองไปหาดูนะ ผมจะเคยแบบว่าทำไว้อยู่อย่าง stream สดล่าสุดก็ มีปรับแผนให้ดูอยู่ โอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ไง ตายแล้วฟาวจังหวะนี้ มา กิสมันโอ้โห หวังผลได้นะลูกเมื่อกี้เนี่ยตรงโกไปหน่อย มา โอ้โห ร็อบเบน
Nope.
ยัดแค่ ชนได้ไงวะ โอเคได้อยู่ฮะบาเลซี่ ทางบอลดีครับ ดูนี่ แหม อันนี้คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแท้ๆเลยนะ มาครับ โอเค ไป สวย โอ้โห กองหลังเว้ย จุนจานจุนจานไง เรียบร้อยไปดิโอ้โหเรียบร้อยไปดิโอ้โหจะเซฟไปไหน ฟานเดอร์ซา 06U เอาเรื่อง เอาเรื่องมากๆ ไปฮะ บอกเลย ว่าจังหวะนี้รับเป็น มา รู้สึกถึงความเดือดได้เว้ย โอ้โห โอเคครับ45นาทีหมดไปในครึ่งแรกครับก็ถือว่ายังตึงอยู่นะยังตึงอยู่ กลางว่าง เรียบร้อยโอ้โหโดนปัดได้ไงวะเซฟเกินไปแล้ว มา เซฟเกินไปแล้วว่า โยนไปดิ บาเลซี่ตัวเล็กไปหน่อย ล็อบเป็นซัดขวาโอ้โห โอกาสเราเยอะมากครับแต่ทำไม่ได้ มาคิทาเรียน มาทางปีครับมาเซียว มาเซียวโอ้คล่องดีเว้ย คล่องว่ะ ไมเคิลคาริกครับจ่ายมาตรงกลางให้สลาตัน สลาตันเหรอเจอบาเลซี่เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยได้ว่ะนึกว่าจะเสียแล้ว เปิดมุม จานยังเปิดมาแล้วโอเคครับนอยเออร์ผมกดเอาโกออกมานะ วิ่งครับ สวนครับผมสวนกาก้า โอ้โหไปกด L1 แบบมันกดดันแล้วมันตื่นเต้น <laughs> นิ้วผมชอบไปโดนนะจังหวะสำคัญเป็นการส่งบอลคืนสู่ธรรมชาตินะครับต่อเวลาพิเศษครับครึ่งแรก มาบอกเลยว่าจริงจังมาก เต็มที่แน่นอนเต็มที่ไม่ใช่ไม่อยากแจกนะเว้ยแต่แบบ <laughs> เล่นทั้งทีก็ต้องเต็มที่ป่ะวะใช่ มาบาริซี่โอ้โหมาคิทาเรียน แหมคล่องจริงเว้ยเปิดมุมครับ เอาวะจะเปิดหรือจะส่งเนี่ย จะเปิดหรือจะส่ง เปิดว่ะ ฮึบโอ้โห สุดยอด นอยเออร์ CP ถือว่าไม่ผิดหวัง มา จะเปิดหรือจะส่ง เปิดอีกแล้วเอามาหลอกนี่มา โอเคครับ ออกข้างเปิดมุมทีไรนี่ผมเสียวทุกทีนะ โอเคโซเลสไป ไป ไป ยาวไป แล้วรับเป็นเรียบร้อย 1-0 ครับผมจากปีกหัวไข่แหมถือว่า มองตารู้ใจตบบ่ารู้กันจริงๆครับเมื่อกี้ นี่ฮะ speed ของร็อบเบนเนี่ยไม่ใช่ขี้ๆนะครับ โอ้ก็ถือว่าเร็ว มาเซียว คาลิก ยังไงดี ใจเย็นมากครับ อุ้ย โอ้เกือบไปแล้ว บนว่างครับสวนมาที่กาก้า โอ้โห ฟานเดอร์ซาเต็มที่มากครับเกมนี้ โอ้โหคาลิกจุนจ้านมากน่ารำคาญ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย แอนดี้โคโอ้ยลูนี่โอ้ย โอ้ เอาวะยังไม่เป่านะฮะ มา ซัดไปลูกนี้เซฟได้อีกเหรอ โอ้โหจบแล้วมั้ง120 นาทีครับโอ้โห GG ฮะถือว่าเป็น3เกมที่ตึงมากมา จุดโทษ โอ้โหยิงเบาครับดูง่ายเลยฮะลูกแรกยิงเบาครับ ขอขวาแล้วกันครับเดลอสซี่ โอเคครับ ก็ยิงตามน้ำเข้าไปฮะ สำหรับลูกแรก มา โอ้โห กดช้าไปหน่อย <laughs> นอยเออร์นี่แบบเก้งๆกังๆร็อบเบนขอขวาแล้วกันครับ ขวา ขวาโอเค น้องเขายังพุ่งไปซ้ายอยู่นะ2รอบแล้วนะฮะ <laughs> มาแอนดี้โค ยิงขวา3ลูกเลยนะ มาที่หลุยส์โซเลสขอซ้ายเต็มข้อครับ เรียบร้อยถือว่ายิงดีมากนะเมื่อกี้ลูกแบบเกือบชนเสาแล้ว <laughs> มาคิทาเรียน โอ้โหตรงกลาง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 ครับ3-2 ในลูกสุดท้ายเนี่ยฟานเดอร์ซานะครับ จะโดนกาก้ายิงนะมารู้สึกเขาเคยเจอมาแล้วด้วยครับขวาเต็มข้อครับ เรียบร้อย โอเคครับสำหรับใน EP ที่ 2 นะ ผมเอาชนะไปได้ 2 เกมนะครับนั่นก็แปลว่าฟูบาซ่ายังอยู่กับผมต่อไปนะครับ ID ที่จะแจกของเรา ดูทีมน้องครับ Man of the Match เป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์เนี่ยฮะก็ไม่เป็นไรครับแพ้ผมก็เอาไป 90 ทรูนะเป็นกิจกรรมที่จัดมาขึ้นสนุกๆนะครับเอา ID มาให้แจกกันฟรีๆแต่ต้องชนะผมไม่ได้ก่อนเท่านั้นเองนะครับก็สำหรับ EP ที่ 2 นี้ขอบคุณมากๆครับที่มาให้เกียรติร่วมเล่นกับผมนะคือ ID นี้เนี่ยก็รอคนที่จะชนะผมอยู่นะครับยังไงก็ EP หน้าเจอกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามทุกช่องทางนะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าจะเป็นคุณหรือไม่ ไว้เจอกันสวัสดีบายครับ